ไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผมไป กินอาหารเช้ากันนะฮะ ยายนาก็อยู่นี่นะฮะห้องยายนา
ยายนาก็ว่ายงามงาม <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับผมยายนาก็ไหว้งามๆเหมือนกันคนสวยก็ต้องไหว้งามๆวันนี้เราก็จะกิน
เออ เออ
ผัดหมี่ซั่วเนาะผัดเส้นหมี่เนาะ
มีแล้วมีส่วนนะ
แล้วก็ไก่ย่างไข่ต้มครับ
แต่ของยายนามองไม่เห็นเลยกับข้าว
ไปถามเพิ่มเขาครับเขาบ่ให้
<laughs> เขาก็ให้เขาบอกว่ามันเป็นชั้นของเขา
นี่ก็ LuiNee กินแซ่บกินกาแฟดำด้วยพี่น้อง กินเลยครับ แต่ฉันไม่มาก็ไม่เปิดแล้วเพลง
เออไม่รู้ เมื่อกี้ก็คือไม่มีเพลงเลย
นะฮะ ไปกินเลย
เออของยายไม่ได้นะ
ยายเป็นไรอ่ะ
มันไม่เห็นกับข้าว
น้ำเปล่าก็มี ยายก็จะถ่ายค่ะ
สวัสดีค่ะยายนาตาสอนค่ะ เพลงไม่กระหึ่มเลย
แอบดูยายแอบดูยายด้วย
ก็ไปพากเอา <laughs> ยายก็ถ่ายของยาย นี่อันนี้ของยายนะ โชว์ของยายด้วย
ขนมปังไข่ข้นไก่ย่าง
อ่า ยายกินเท่านี้แหละ
เท่านี้ก็อิ่มแล้วจ้า
<laughs> มีเนื้อด้วยเมื่อวานกินมังสวิรัติ เมื่อวานกินมัง โหยายไม่ถนัดเนาะ กินอาหารฝรั่งแล อืม ยายต้องใช้มือขวา
ขนาดไหม
ถนัดมือซ้ายไม่ถนัดมือซ้ายยายไม่มีมือ
ได้
ยายต้องมือขวา ยายต้องตัดไว้ก่อน ที่จริงฝรั่งจริงๆเขาจะตัดทีละคำกินทีละคำเนาะของยายเป็นคนลาวนะ ยายต้องตัดไปก่อนนะ <laughs>
เอา
อืม ใจร้อน
ต้นไก่
อร่อยไก่วันนี้อร่อย
ผัดเส้นเขาอร่อยอร่อยยาย
อืม ไก่วันนี้ก็อร่อยค่ะ ปกติไก่ไม่อร่อยแบบนี้ อืม คือว่าน้ำซอสเขาอร่อยเยอะ
อืม
กินแล้วกัน มีเพลงไหนนาทำไมต้องพากเอาทีละ
ไข่ อนุญาตปอกไข่ เช้ามาบำรุงไข่ กินเป็นลูกเลย ยายเอาด้วยไหม
อืม ยายก็มีไข่ข้น
เอาเลยครับ
อืม เราก็กินไข่
ตามด้วยกาแฟจ้ะ
อืม ของยายยังไม่ใส่น้ำตาลนะลูก ไม่ได้ใส่ เราอ้วน
ไข่ต้มกับกาแฟดำ
ยายว่าสิลดอ้วนได้ลดบ่ได้ดอก ยายก็กินแนวอ้วนๆคือเก่า
กินแล้วค่อยลดนะครับ
เออ ยายหาที่คน
เอาหนังมันบอก
ยายไม่ใส่น้ำตาลนะ
จานมาคนก็เยอะพี่น้อง
เราใช้มือนะ
เน้นกิน พูดน้อยๆ
ไอ้สาวว่านยาย
ไม่ ฟังเพลงไปด้วย
เมื่อเช้ามาไม่เห็นมีเพลง กินไม่ได้ค่ะ
ที่เราก็จะกินโจ๊กมันร้อนมันกินยาก
พายุเข้าฮ่องกงด้วยก็เลยร้อนอากาศอบอ้าว อันนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
กินแล้วชาเนี่ย
ใช่ร้อนเหมือนกัน
ไม่เห็นไอ้ ตา
เจ้าก็ได้
เอ๊ะทำไมจานนี้มีอ่ะ
เขากินโจ๊กก็มานั่นน่ะ
นั่นไง ไม่ใช่โจ๊กกินซุปมักกะโรนี
อ๋อเออ
จะขอเบิ้ลไข่ มันไม่ได้
เอาคำเดียวเนี่ยเอาเทียบคำเดียว
แห้งหอดไข่
มันเป็นชั้นไงเขา ไม่สามารถที่จะ เขียนให้เราได้
เพิ่มไข่สองฟอง
ฟองเดียวก็เอาละ
อาหารเช้าพวกเขาก็โอเคอยู่พี่น้องกินจนชินปากแล้ว
กินจนกลายเป็นคนฮ่องกงไปแล้ว
แต่นี้ไม่มีส้มตำแล้วพี่น้องเด้อ กลับไปร้านไทยนะครับ หมดแล้วครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม อยากกินขนมปังนะ
เอาละเอาละแล้วไม่ทานนี่เหรอจะทานให้
ขโมยยาย
เอาทานไหม
โอเคครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผม